เลขวิ่งเงินล้านครับงวดที่แล้วให้มา6ครับ6มาทั้งบนทั้งล่างครับบนออก696ล่างออก61ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่25ตุลาคม2568ครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรก่อนดีกว่าครับ งวดที่แล้วครับให้6มาครับ6มาทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรนะครับให้มาครับ2เม็ดเดียวครับ2เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับ เราก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัสอย่าลืมตามแม่สระบุรีโค้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมตามให้เด้อครับผมเนาะเพราะว่ามื้อนี้กัน25เองครับผมเนาะประมาณวันที่28 29ครับผมจะโทรหาแม่สระบุรีให้ FC ทางช่องครับผมเนาะโค้งสุดท้ายครับ แล้วก็มาเน้นย้ำดีกว่าครับเน้นย้ำเลขป้านีนะครับ นี่ครับ เลขป้านีครับ16ตุลาคม2568ครับงวดที่แล้วครับให้มาครับ8 9 1 2 5 6ครับ บนออก696ล่างออก61ครับ6 1 9 6ครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะ ถ้า FC ทางช่องจับเปลี่ยนจับถูกครับเลขป้านีครับเข้าเกือบทุกงวดนะครับเข้าเกือบทุกงวดนะครับย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะ แต่ว่ามีหลายตัวเนี่ยครับผมเนาะมี6ตัวครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับเลขป้านีให้มาครับ6 7 9 0 3 4ครับ6 7 9 0 3 4นะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ โอเคครับโอเค เลขวิ่งเงินล้านได้ไปแล้ว แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัสอย่าลืมตามนะเลขวิ่งสนามบินน้ำนะ เลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะให้มาครับบนตัวเดียวล่างตัวเดียวครับ มาดูเลขผมก่อนนะครับ งวดก่อนนี่ครับผมเนาะ1 ตุลาครับผมผมให้ที่77บน77ลงล่างครับผมงวดที่แล้วนี่ผมให้96ล่าง96ขึ้นบนครับผมเนาะนี่ครับ เน้นย้ำเลขผมนะครับ หลัก10บนครับ5กับ6ครับหลักหน่วยครับ9 0 1นะครับบนเด่นที่5ครับ59 50 51ครับเน้นที่5นะครับผมเนาะหรือว่าใครชอบ6เล่นได้นะครับ69 60 61ครับ ส่วนชุดล่างครับชุดล่าง หลัก10ล่างครับ0กับ1ครับ หลักหน่วยครับ7 8 9ครับล่างเด่นที่0ครับ07 08 09ครับ หรือว่าใครชอบ17 18 19เล่นได้นะครับผมเนาะ แล้วก็ชุดคัดเน้นของผมนะครับบนเด่นที่5ครับ ให้50ตัวเดียวครับ ล่างเด่นที่0ครับให้08ตัวเดียวนะครับ โอเคครับผมมาดูของ อาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับผมเนาะเลขวิ่งเงินล้านได้ไปแล้วมาดู บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวดีกว่าครับผมเนาะ ของอาจารย์รันพนมไพร พี่ต่ายอรับแล อ๋อ มาครบบน นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับผมเนาะ ให้มา6ครับ6มาทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ให้มา2นะครับเลขวิ่งเงินล้านครับ แล้วก็ ฟันธงบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ บนเด่นที่5ครับให้51นะครับ ล่างเด่นที่8ครับให้98ครับ มาครับผมเนาะ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ วันนี้วันที่25แล้วครับ วันนี้25แล้ว อาจารย์รันพนมไพรครับ รันพนมไพร ให้มาครับบนครับ เด่นที่ 5 ครับ บนเด่นที่ 5 นะครับ ให้มาตัวเดียวครับก็คือ 51 นะครับ 51 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ บนเด่นที่ 5 ให้ 51 ครับ ล่างเด่นที่ 8 ครับ ให้ 98 นะครับ ล่างครับ เด่นที่ 8 ครับ ให้เม็ดเดียวครับก็คือครับ 98 นะครับ ลงวันที่ 1/11/68 ครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับของอาจารย์รันพนมไพรครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ ส่วนใครรอเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน เดี๋ยวตามให้นะครับ นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านครับ งวดที่แล้วให้มา 6 ครับ 6 มาทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วก็งวดนี้นะครับให้มา 2 นะครับผมเนาะ งวดนี้ให้มา 2 ครับ ส่วนชุดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับผมเนาะ บนเด่นที่ 5 ครับ ให้ 51 นะครับ ล่างเด่นที่ 8 ครับ ให้ 98 ครับ <coughs> กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ